อยากจะเล่นโหมด 1-1 ให้เก่ง อยากจะเล่นให้ชนะ จะต้องรู้อะไรบ้าง ก็ไปดูกันเลยครับ ใหม่ บริการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ goldentermgame.com เติมเกมราคาประหยัดตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยสโลแกน เติมได้ เติมดี เติมไม่มีอั้น เติม RoV ใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้น อยากเติมเกมแบบถูกคุ้ม ต้องแอดไลน์มาที่ @goldentermgame และอย่าลืมติดตามโปรโมชั่นคุ้มๆ จากเพจ Golden เติมเกมกันด้วย สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ใครที่มองหาร้านขาย ID เกม RoV ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID ที่เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดีรีวิวแน่น ทุก ID มีประกันหลังการขาย ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับ ใครที่อยากจะฝึกโหมด 1-1 ให้เก่ง ก็ควรจะรู้เทคนิคพวกนี้ไว้นะครับ เป็นเทคนิคที่ผมใช้เวลาเล่น 1-1 เลย ข้อแรก การออกของแก้ทาง การออกของแก้ทางเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากในการเล่น 1-1 เลยครับ ไม่ควรจะออกของตามเซตไอเทมปกติของ 5-5 เพราะหลักการในการ 1-1 แล้วเราจะต้องแก้ทางฝั่งตรงข้ามให้ได้ เราก็จะมาเริ่มจากไอเทมรองเท้า ซึ่งก็เป็นไอเทมที่ควรจะออกในโหมด 1-1 เพราะว่าจะได้ยืนสู้หรือจะวิ่งกลับบ่อไปเติมเลือดก็ได้ ผมจะแนะนำแค่ 2 ชิ้นนี้เท่านั้นนะครับ ชิ้นที่ 1 รองเท้าเกราะ Sonic Boot เราจะออกในกรณีที่เราเจอ carry ฝั่งตรงข้าม หรือตัวตีธรรมดาสายกายภาพ รองเท้าเกราะจะมีความสามารถในการลด damage ที่ได้รับลง 15%ซึ่งจะทำให้ carry ฝั่งตรงข้ามตีได้เบาลง ชิ้นที่ 2 รองเท้ากันสถานะ Gilded Greaves เราจะออกในกรณีที่เจอ mage หรือตัวที่มี stun เยอะๆ ก็จะช่วยทำให้เราหลุดจาก stun ได้เร็วขึ้น ทีนี้ step ถัดมาก็จะเป็นไอเทมป้องกัน กรณีที่เราเจอ carry หรือว่าตัวตีธรรมดา ให้เราออกเป็น Nightplate ที่มี skill ติดตัวคือ ถ้าเราโดนโจมตีจะลดความเร็วศัตรูลง 15%แต่ถ้ายังรู้สึกว่าถึกไม่พอ ก็ขึ้นชิ้นเต็มเป็น Shield of the Lost เลยครับ ส่วนอีกชิ้นก็จะแนะนำเป็น Mail of Pain ที่มี skill ติดตัวคือ เมื่อโดนโจมตีกายภาพจะสะท้อน damage เวท 15%ของความเสียหายกลับไป กรณีที่เราเจอตัวเวทให้เราออกเป็น Uriel Band ที่มีทั้งต้านเวท พลังโจมตี ความเร็วโจมตี skill ติดตัวคือ ถ้าเราเลือดน้อยกว่า 40%จะสร้างโล่เวทขึ้นมาทำให้เรายืนได้นานขึ้น แต่ถ้ายังรู้สึกว่าบางไป อาจจะออกเป็น Medallion of Toil ชิ้นนี้จะเหมาะไว้แก้ mage สาย burst อย่างเช่นคิซซี่วีล่าแลสส่วนอีกชิ้นก็จะเป็น Gaia Standard ที่มี skill ติดตัวคือ เมื่อโดนโจมตีจะฟื้นฟูเลือด 8%เหมาะสำหรับเจอ mage สาย DPS อย่างเช่น ทูเลน มาเกงกา ลอเลียว ข้อที่ 2 วิเคราะห์ความสามารถตัวละคร โหมด 1-1 เป็นโหมดที่เราไม่สามารถรู้ได้ว่าฝั่งตรงข้ามจะหยิบตัวอะไรมา เพราะฉะนั้นทุกคนก็ควรจะรู้ความสามารถของทุกตัวละครซะก่อน พอเรารู้แล้วเราก็จะวิเคราะห์ออกได้ว่าไอตัวนี้เนี่ยมัน damage แรงแค่ไหน เราพอจะสู้ไหวหรือเปล่า หลังจากนั้น step ถัดมาก็ต้องดูว่าตัวละครของเรากับของเขาเนี่ยมันเป็นตัวต้นเกมหรือว่า late game ตัวต้นเกมก็อย่างเช่นแวนเฟนิกเอรันดอร์เป็นตัวละครที่มีแค่ 2 skill ก็โหดแล้ว ส่วนตัว late game อย่างเช่น อันเลน หยาน ลิงเป็นตัวที่ต้องพึ่งของพึ่งเลเวลถึงจะโหด ข้อ 3 การกัก creep หลักการในการเล่น 1-1 หรือคนที่เล่นตำแหน่ง offlane ก็จะต้องรู้เทคนิคนี้ เพราะมันจะช่วยทำให้การสู้เลนเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น การกัก creep คือการที่เราไม่ตี creep ฝั่งตรงข้าม แต่ปล่อยให้ creep ชนกันเอง โดยที่ตัวเรายังอยู่ในระยะที่ยังได้เงิน แต่ฝั่งตรงข้ามจะไม่ได้เงิน เพราะอยู่นอกระยะ creep การกัก creep จะใช้ได้ในกรณีที่เรามีเงินนำกว่าฝั่งตรงข้าม หรือมีความได้เปรียบกว่าฝั่งตรงข้าม ไม่ควรใช้ในกรณีที่เงินตาม หรือเลเวลตาม ไม่งั้นเราจะสู้เลนลำบาก ข้อ 4 การกดดัน การกดดันเลนจะคล้ายๆกับการกัก creep เลยครับ หลักการก็คือทำยังไงก็ได้ให้ศัตรูไม่กล้ามาเล่นกับเรา หรือไม่กล้าเคลียร์ creep เลน พยายามตี พยายามตอดเลือดของศัตรูให้ได้มากที่สุด เวลาที่เขาเลือดน้อย เขาก็จะไม่กล้ามาเคลียร์ creep ทำให้เขาไม่ได้รับเงินจาก creep เพราะว่าเขาต้องกลับบ้านไปเติมเลือด แต่ข้อระวังสำหรับการกดดันฝั่งตรงข้าม คือเราไม่ควรใช้ skill ใส่สุดเกินไป หรือเข้าไปตอดในป้อม เพราะจะทำให้เราเสียเลือดเยอะ แล้วเราก็ต้องกลับบ้านเหมือนกัน มันจะทำให้เราเสีย timing ไปข้อที่ 5 การตีป้อม ข้อนี้น่าจะง่ายที่สุดแล้วแหละครับ การตีป้อม เกมนี้มันชนะที่ป้อมนะครับ ต่อให้คุณจะ kill เป็น 20-30 ตัว แต่ถ้าคุณไม่ตีป้อมศัตรูเลย คุณก็ไม่ได้ถือว่าจะชนะนะครับ เพราะสุดท้ายถ้าศัตรูสวนคุณได้ แล้วตีป้อมคุณแตก คุณจะเป็นฝ่ายแพ้ซะเอง เพราะฉะนั้นตีป้อมครับ ตีเท่าที่จะตีได้ จังหวะศัตรูเลือดน้อย หรือกลับบ้านไปเติมเลือด จังหวะนั้นแหละซอยป้อมเลยครับ แต่ก็อย่าฝืนจนเกินไป ถ้าเห็นว่าเขากำลังเดินมาแล้ว ก็ให้ถอยออกมา รอจังหวะเขาเลือดน้อย ค่อยตีใหม่ก็ต้องบอกว่าเป็นเพียงเทคนิคส่วนตัวที่ผมใช้นะครับ ใครที่มีเสริมก็สามารถแนะนำกันมาได้เลย และสำหรับใครที่ดูจนมาถึงตอนนี้ก็ฝากคอมเมนต์คำว่าลูกชิ้นหมูด้วยครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Specheaw ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ